ยามนิทรา
น้อยของ Truth or Dare ของ Wizzle ค่ะ
เฮ้ยก็ว่าคุณ
คุยฉันคิดว่าฉันจะแพ้แล้วเนี่ย โอ้ ATLAS ค่ะ อ่ะได้ค่ะ ให้ให้โอกาสเกซี่ก่อนรอบ
โอ้อันนี้หนักกว่าเดิม เฮ้ยน้ำมด
แล้วชอบใครหรอ
ชอบใครอ่ะ ชอบคนแถวๆนี้แหละค่ะ
เจ็บไหม ไม่รู้ทำไมไม่เคยจำไปรักคนที่ไม่รักกันทนอยู่ตรงนั้นต้องเห็นเธอยืนกอดใคร เจ็บไหม ต้องยืนปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร แม้ว่าฉันจะคิดกับเธอไปไกลเท่าไรแต่ว่าเธอจริงๆจะไปได้ไกลแค่ไหนแค่เพื่อนกัน
สามสี่ Make a wish whistle สวัสดีค่ะพวกเรา Wizzle
เจ็บไหม ไม่รู้ทำไมไม่เคยจำไปรักคนที่ไม่รักกันทนอยู่ตรงนั้นต้องเห็นเธอยืนกอดใคร
เริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันค่ะ
ช่วงนี้เหรอคะ ถ้าช่วงนี้ก็คือทำงานค่ะ แล้วก็สอบค่ะช่วงนี้ เพราะว่าใกล้ปิดเทอมแล้วก็เลยอินกับ Valencry แทน
เออ น่าจะเริ่มก่อน <laughs> ช่วงนี้หนูก็อินกับหนังสือเหมือนกันติวสอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติวันไหนเครียดใช่ไหมคะ ก็แบบฟังเพลงในแบบ ValencryProject อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบระบายความเครียดบ้างหรือว่าถ้าเครียดมากก็เต้นไปเลยค่ะ
เออ
อืมใช่ค่ะ
ช่วงนี้ทำอะไรทำงานค่ะกับติวสอบเพราะหนูจะสอบแล้วค่ะหนังสือไม่ค่อยยังไม่ได้อ่านขนาดนั้นเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าไม่อินนะกับหนังสือ อินกับการถ่าย TikTok ละกันค่ะเย้
ค่ะ ช่วงนี้ก็ <laughs> อ่านหนังสือเหมือนกันค่ะ ติวเตรียมสอบเทียบค่ะ แต่ไม่อินเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้อินอินหมาล่าค่ะ กินติดกันประมาณสามสี่วันแล้วค่ะ
ช่วงนี้หนูทำงานค่ะ แล้วก็อินกับเพลงวาเลนไทน์แล้วกันค่ะ
ขายมาสามคนแล้ว
เอาก็ก็ช่วงนี้อินจริงๆไงอินกับการฟังเพลง
หรือว่าอกหัก
ไม่นะฉันว่าไม่
คือเหมือนเริ่มปีมาใช่ไหมคะ เราอยากทำแบบโปรเจกต์วาเลนไทน์เพราะว่าเหมือนปีที่แล้วที่เราออกไปคือโอน้อยออกชื่อเพลงโอน้อยออกใช่ไหมคะ ออกในช่วงฮาโลวีน แล้วเราเนี่ยอยากจะแบบ present ความเป็นวาเลนไทน์ในแบบที่แบบไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาคิดถึงค่ะ แบบปกติวาเลนไทน์เราจะคิดถึงแบบคนรักกันโลกเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบอยากจะแบบ present ในมุมที่แบบเศร้า แบบว่าวาเลนไทน์มันไม่ได้แบบโลกชมพูตลอดไปอะไรอย่างงี้ มันก็มีคนที่เศร้าเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนของคนที่เศร้าค่ะ
ใช่ค่ะ
หนู
รู้เลยอ่ะอันเนี้ย
ชอบ เปลี่ยนบ้างดีไหมเนี่ย ชอบเอ่อลบไม่เลือนแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันสั้นดีค่ะ กระชับฟังง่ายเข้าใจค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบเจ็บไม่จำค่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่เจ็บมากๆค่ะ
ชอบย้อนไม่กลับค่ะ เพราะว่าฟังแล้วเพลินๆฟังแล้วฟินหู
เออชอบเจ็บไม่จำค่ะ เพราะว่าตามชื่อเลยค่ะ ขยี้เจ็บบทมาค่ะ
แต่หนูชอบลบไม่เลือนค่ะ เพราะว่าลบไม่เลือนมันจะเป็นเหมือน feel แบบไม่ได้เศร้ามาก แต่ก็เศร้าแหละ แต่ว่าก็ feel แบบฟังเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟังบนรถอะไรได้ไดเอ่ย
เศร้าแบบมินิมอล
ใช่
ค่อนข้างยากค่ะ จริงๆมันไม่ได้ยากที่การร้องหรือแบบการแบบไม่ได้เน้นที่ performance ขนาดนั้นค่ะ ส่วนมากมันจะยากที่
อารมณ์
อารมณ์ emotion ใช่ค่ะ ว่าแบบจะทำให้คนดูฟังแล้วจะเศร้าได้อะไรอย่างงี้มากกว่า
จริง แล้วแบบใน เอ็ม วี ก็จะมีแบบบทบาทของแต่ละคน แล้วก็จะได้รับโจทย์ที่แบบ เออ
ใช่
ต้องรอดูนะคะ
หนูว่าต้องตีความประโยคเนื้อเพลงค่ะว่าแบบอย่างเช่นเจ็บไหมทำไม่รู้ทำไมไม่เคยจำมันก็ต้องแบบว่าเอาใจเข้าไปคิดว่าเออเจ็บแต่ทำไมเราไม่จำสักทีอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตีความของเนื้อไปค่ะถึงจะเข้าใจ
หนูว่าแบบจินตนาการตามเนื้อที่เราร้องเลยน่าจะแบบง่ายกว่าพี่เต๋ออาจจะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆอาจจะแบบทำให้แบบตีความได้ง่ายอ่ะคือหนูอะงงมากตอนฟังเพลงหนูไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะก็เลยจินตนาการตามแบบเนื้อเพลงมันแบบว่าง่าย
เอาเอาเป็นภาพอะถ้ามีภาพในหัวมันง่ายนะ
คือใน เอ็ม วี นี้คือหนูเป็นเพื่อนสิตาค่ะ คือก็คือเป็นเหมือนกันหมดเลยค่ะ ที่เราเป็นแบบมนุษย์ที่มาจากโลกคู่ขนานใช่ไหมคะ แล้วเรามาจุติอยู่บนโลกที่มีพี่เนเพอร์เซสอยู่นะคะ
แล้วในบ้านพี่เน
ใช่ แล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาส่วนหนูไม่ชอบพี่เนค่ะ แต่ว่าหนูเป็นเพื่อนสิตาค่ะ
แต่ที่รู้คือว่าหนูรู้สึกอะไรพี่เพลงก็จะรู้สึกด้วยแบบเป็นแบบเพื่อนสนิทกันค่ะ
หนู หนูพูดได้ไหมอ่ะมัน
ได้ได้ได้วันนี้แหละ
โอเค ก็หนูเป็นคนที่ไม่ชอบพี่เนค่ะ
แล้วชอบใครหรอ
ชอบใครอ่ะ โอ๊ย ชอบใครชอบคนแถวๆนี้แหละค่ะ คนที่ใส่คนที่ใส่เข็มขัดสี
โอ๊ยจะบ้า ขนลุกจริง
คนต้องไปดูใน เอ็ม วี นะคะ ถ้าอยากรู้แบบชัดๆ คือมันแบบ คือดูแล้วมันก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ย ต้องไปดูนะคะ เอ็ม วี เจ็บไม่จำนะคะ หรือว่า
ทุกทุกคนดูรู้รู้ที่นี่แหละว่าใครชอบใครตรงเนี้ย
เออใช่ค่ะ
ของหนูเป็นเป็นยังไงเดีย character หนู
เป็นผู้หญิง
ก็เป็นผู้หญิงสวย
เอ้ย
พระเอกชอบ
ๆเรียบร้อย เออใช่
อันเนี้ยจะเป็นแบบว่านางเอกที่แท้จริง
อืมเป็นยังไงก็ไปดูเอานะคะ ย้อนไม่กลับค่ะลบไม่เลือนด้วยค่ะ เจ็บไม่จำด้วยนะคะ
เย้ถ้าพูดถึง character จี้จี้เป็นคนขี้อายเออแล้วหนูก็ชอบพี่เนค่ะแต่พี่เนไม่ชอบหนู
เจ็บเนาะ
เจ็บไม่จำก็ชอบอยู่ดี ก็ชอบอยู่ดี
ของหนู character หนูคือต้องทำตัวให้แบบว่าเป็นคนที่ไม่ใช่ ต้องทำตัวเป็นคนที่แบบทำให้น่าเอ็นดู แต่ว่าก็แอบชอบพระเอกชอบไม่ไม่ได้ชอบเราพระเอกมองหนูเป็นน้องสาว
น่าเศร้าจัง
แบบได้แค่นั่งอ่านหนังสือกับพี่เน
ไม่แต่ว่าในในเรื่องอ่ะ มันคือแบบอดีตใช่ไหมที่แบบ
ใช่ มันคืออดีตของหนูแบบว่าความเหงาอะไรเงี้ยหนูก็คิดถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ย
เศร้าเนาะ
เรื่องเนี้ยหนูกับแองจี้เจ็บสุดค่ะ
เออแต่พี่เนร้ายมาก พี่เนลูบหัวทุกคนเลย
จริง Challenge ดิ Challenge ดิ เกมสิริพูดว่าอะไรนะคะ ทีมงานจะเปิดเพลง T-pop ฉบับสิริให้ Wizzle ฟัง member ทั้ง ห้า คนต้องยกมือตอบ เพื่อตอบว่าเพลงนี้ชื่อว่าอะไร และคนร้องคือใคร ใครที่มีคะแนนสะสมเยอะสุดชนะ แล้วก็คนที่น้อยสุดโดนทำโทษค่ะ
รู้เลยว่าใครจะแพ้
เออเหมือนรู้อนาคตอ่ะ
พร้อมนะหนึ่งสอง
ไฟนี้ และดวงดาราในยามนิทรา
เออเอาน้อยออกชื่อตัวแดงของ Wizzle ค่ะ
เฮ้ยก็ว่าคุณ
คุยฉันคิดว่าฉันจะแพ้แล้วเนี่ยเอาดูไม่แพ้ละ
โอ้
น่าสนใจ ขอแอบมองอยู่ไกลไกลหวังเอาไว้ไม่กล้าเริ่มก่อน ดูราศีวันเกิดเธอ
วันเกิดไหนอะ
เฮ้ยหนูรู้หนูรู้
หาหาเธอ ไม่ใช่ค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครเป็น
อ๋อ
หนู
ชื่ออะไรอ่ะ
คาถาหาเธอ เอส เอส Sugar and Spice
ตึงมาก โอ้ my
Oh my god
พร้อมค่ะ
หากมองตากันนิดนะขยับเข้ามาเลยเข้ามาเลยได้ป่ะ บอกก่อน ถ้าเอาจริงต้องเอาใจเข้าไว้นะ
ทำไมคุ้นๆวะ
บอกหน่อยว่า ใจจริงน่ะจริงใจใช่ป่ะ
เฮ้ยทำไมคุ้นจังอะ
มันขาดคนคอย take care กลัวโดนรังแกด้วยสายตาโอโอ
เฮ้ย
หน้ามัน
ความรักที่เด็กไม่
เธอก็มันอ่อนแอ
มันเพิ่งมา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
นะคะเด็กมีปัญหาค่ะพี่พี่โฟร์มดค่ะ
โอ๊ย ทำไมมันค่อยๆขึ้นมาในหัว
คือมันคุ้นมากอะแล้วพอมันจะถึง
กว่ามันจะมาเธอยกหมดละ
เออ
อย่าฮิสลาลาลา จะพูดอีกกี่ครั้ง
เฮ้ย
บลาบลาบลาค่ะเอ็มเพรสค่ะ
หนูยกช้า
อ๋อบอ๋อบลา
บาบาบา
ได้ยินว่าลาลาลาเพรสค่ะบลาบลาบลาค่ะ
เออพี่ลาลาลา เออดีว่าลาลาลา
เหมือนกันเย
เพลง้เพลงแบ่งมาก Oh my god
หนูที่เลย
เห็นเธอแล้วก็คิดไปไกลเธอนะชื่ออะไร and where you live tonight ถ้าไม่ว่าอะไรมาอยู่ด้วยกันก่อนไหม
เฮ้ยคุ้นมากเลยอะ
เธอทำให้คนอื่นดูธรรมดา ฉันก็คงจะไม่ละตาเธอหนักโคตรดูดี no cap แบบเซ็กซี่คืนนี้เหงาจัง I mean so
คุ้นมากเลยอะ
หลงและหลงไปไหนเนี่ย
lonely ถ้ามีเธออยู่ด้วยคงโอเคเย่ You make me crazy cuz
คุ้นคุ้นมาก
tonight เจอแบบนี้ไม่รอคู่หูก็ไม่ไหว You got me sing loud like oh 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 oh.
โอ้ ATLAS ค่ะ เฮ้ย
ตอบแล้ว อะไรวะก็ยังว่าอยู่ไอ้คุ้นขนาด
ยังไม่ตอบสองอันเลยอ่ะ
เกณฑ์ยังไม่ได้คะแนนใช่ไหม
เนี้ย
ยัง
โอเค
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
ขอโทษนะ มองมาทางนี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไร ดูดูทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลังหวังอะไรใช่ไหม Take it easy ถ้าเหงาก็เชิญ
เอ้ยรู้รู้รู้
ถ้ามีอะไร
ฟีดค่ะ ของพิกซี่ค่ะ
ทำไมเมื่อกี้ฉันไปพี่บอกกี้ไลออนเหรอ
เฮ้ยไปไงอ่ะ โอเคค่ะ
อย่างน้อยก็ไม่ที่โหลละเกต
พยายามเท่าไรต้านทานเธอไม่ไหวอุณหภูมิหัวใจควบคุมไม่ได้
คุณคุณอะ
เธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ
อีกแล้วอ่ะ
ละลายค่ะพี่ตั้งหูค่ะ
อีกแล้วอ่ะ โอ๊ย
ไม่รู้จักชื่อเพลง ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เจ็ด
จงปรากฏให้ฉันเห็นจริง
อัสคารามุตอัสคารามุตค่ะ Wizzle
เจ็ด
รีบเลยเหรอ โอ๊ยเพิ่งได้ฟังแค่จงปรากฏเอง
เออใช่
ฉันยังไม่ได้ยินเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยคบกัน เมื่อเรานั้นพร้อมขอแค่มีที่ไว้ให้ฉันก็พอ ฉันจะไปเธอจะมา ghosting กันไม่มีปัญหา
จะไม่งอหรือง้อให้เสียเวลา cause I don't mind แค่มีเธอเอาไว้อยู่เป็นที่สบายใจกัน
แค่เพียงเธอทักมาและฉันจะ
ฮะ
คำใบ้คือเป็นวงบอยแบนด์
ไปหาเธอทันทีให้เธอเป็นคนสำคัญ เพราะแค่เป็นเธอฉันพร้อมแค่เราเข้าใจ
คุ้นจังอะ เข้าฮุกยังคะ
ก็พอไม่ต้อง define
เข้าฮุกยังคะ
ไหนอยู่ในสถานะ
อุ้ยเข้าแล้วเข้าหกแล้ว
ที่ไม่มีสถานะ รักเราก็มีแค่เรา right now เมื่อ doing fine แบบว่า
โอ้โห เฮ้ยมากอะ
เกมค่ะ
กั๊กของบอสค่ะ
โอ้ยยอมแพ้อะ
ยากอ่ะ
อะไรเหรอ
I wanna quit.
หนึ่งสองสาม
มันก็คงจะดูเสี่ยงเกินไปไม่เป็นไร ก็แค่ต้องเตรียมใจยังไงสุดท้ายแล้ว
ใช่ปะเดี๋ยว
ฉันก็ต้องเจ็บ
No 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 no
Break my heart
Break my heart ค่ะพี่ดีน่า
ถูกต้อง
หมดแล้วเหรอคะ
เกสู้
ยังยังมีอยู่
อ๋อยัง
อีกสามเพลงพร้อมนะ
I want a melody อะ
ทำเป็นไม่เห็นไม่ยอมสนใจ เจอเธอ ทุกครั้งแกล้งทำเชิดไปแบบว่า
No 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 แอปค่ะแอป
งั้นงั้น
ของ
Kiss Me Five ค่ะ
ถูกต้อง มาพร้อมนะจับหูนะ
ชั้นหนึ่ง ถ้าเมเกตตี้ได้
หนึ่งสองสาม
Sitting in my heart เธอเท่านั้นที่อยากประกาศว่าเป็น my blue eye แต่ยังมีคำถามที่คำตอบมันคืออะไรไม่รู้โอโอนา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 อยากจีบเธอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวใครแย่งไป hurry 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 up
นึกไม่ออกเลย
เป็นวงเกี่ยวกับหมาป่า
ให้ฉันนั้นได้เป็นแฟนของเธอ Sitting in my heart เธอเท่านั้นที่อยากประกาศว่าเป็น
ใคร ชื่อเพลงอะไร อ่ะ
my blue eye แต่ก็ยังมีคำถามที่คำตอบมันคืออะไรไม่รู้โอโอจีบได้ไหมชอบ
เพลง ไหนเออนั่นนี่เพลงไหนอ่ะ
จีบได้ไหมไลแคนใช่ไหมคะ
จีบได้ไหม ร้องได้อย่างเดียวอะ
อุ้ยสองเพลงสุดท้ายแล้วนะ เพื่อนจะยอมเจสซี่ไหม
อ่ะได้ค่ะให้ให้โอกาสเกซี่ก่อนรอบนึงเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้หนักกว่าเดิม เฮ้ย นะโมตัสสะ
เธอทำอะไรทำให้คิดบ่อยก็ไม่ได้กลัวอันตรายกลัวเธอนิดหน่อย Now look at me I can see what you want boy can you slow it down ฉันไม่ได้รีบค่อยๆทำให้ใจวิว เธอก็รับผิดชอบสิก็ที่ทำอะไรลงไปรู้ไหม เธอทำฉัน crazy not a bad boy but a little bit naughty แต่ถามว่าชอบไหม
เฮ้ยมันคุ้นเนื้อเพลงมาก
ฉันคงต้องตอบว่า maybe นะ ไปเดทดินเนอร์ที่ห้องเธอสองต่อสอง
ตา
คิดดีไม่ได้เลยพี่เบนค่ะเบนเข้าขวัญ
โอ้ เอางี้นะ หนูไม่ต้องจับหูแล้วหนูนั่งนิ่งๆแหละหนูว่ายังไงหนูก็ไม่แพ้ ไม่ไม่น่าจะต้องแย่งกับใครละ
เพลงสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
เพลงสุดท้ายแล้วให้สองคะแนนนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะหนึ่งสองสาม
ความเหงาทำให้เราไม่เคย
ลบไม่เลือน Wizzle ค่ะ
พี่เตยเสียสละได้ไหมอ่ะ
ลบไม่เลือน Wizzle ค่ะ เสียสละไม่ได้เพราะว่าพี่ก็หนึ่งคะแนน
เกมมันศูนย์
ก็ถ้าเกตได้
เออ
อ๋อไม่ถ้าเกมได้พี่เตยแพ้
เกตก็สองพี่ก็หนึ่ง
ก็ให้เกณฑ์ชนะไม่ได้หรอ
ได้เลย
สนุกค่ะ
ง่ายมากค่ะหมูหมู
ยากมากค่ะ
ค่ะ
ยากมากค่ะ
ใหญ่
คือถ้ามันมาเป็นเมโลดี้มันจะง่ายกว่านี้
ก็จริงจริงจริง
แต่ว่า
ง่ายเกินไปไง
ก็นั่นสิคะหนูก็เลยได้ครองแชมป์ผู้แพ้นั่นเอง
โอเคต้องชนะในครั้งนี้ก็คือ
ใครอ่ะ
ติดตามปะ
สิตาค่ะ
ว้าย มามืดมามืด
ส่วนผู้แพ้อย่างที่เราแจ้งไปว่ามีบทลงโทษถูกไหมเจสซี่
ค่ะ
เรางั้นเราอยากจะฟังเจสซี่ร้องให้ฟังหน่อย
โห
โอ้ยถนัดเลย
เวอร์ชันสิริ
เวอร์ชันสิริ
อ๋อ ได้เลย โอ้ god เจ็บไหม ไม่รู้ทำไมไม่เคยจำ ไปรักคนที่ไม่รักกัน ทนอยู่ตรงนั้น ต้องเห็นเธอยืนกอดใคร เจ็บไหม
ต้องวักผิดๆด้วยต้องวักผิดๆ
อ๋อ เจ็บไหม ต้องยืนปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร
แม้ว่าเว้น
แม้ว่าฮะ
แม้ว่าเว้น
แม้ว่าฉันจะคิดกับเธอ ไปไกลเท่าไหร่ แต่ว่า ถามจริงๆ จะไปได้ไกลแค่ไหน แค่เพื่อนกัน
เริ่มเหน่อเริ่มเหน่อไปเรื่อยๆ
แต่เหมือนอยู่นะ
Kind of weird.
ค่ะก็ฝาก ValencryProject ด้วยนะคะ มีทั้งหมด สาม เพลงค่ะ ย้อนไม่กลับลบไม่เลือนเจ็บไม่จำนะคะ ตอนนี้สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกคนก็สามารถไปดู เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ ได้ที่ YouTube RS Music Thailand แล้วก็ BRIQ Official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามพวกเรา Wizzle นะคะ ได้ที่ Wizzle Official ค่ะ ทุกช่องทางเลยค่ะ
เย้
จงปรากฏให้ฉันเห็น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตกใจ
ไหนบอกจะยอม ไม่เห็นยอมสักคนเลย
ฉันไม่ได้พูด
เวลาแต่ละคนเหนื่อยแบบมี part กันยังไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
มีความงงแงยังไงบ้าง
รวมกันหลับหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ Wizzle เหนื่อยแล้วนอนค่ะ
มันมีวันใช่ ค่ะมีวันหนึ่งที่แบบพวกเราทำงานแล้วพอเสร็จแล้วพอพอเราถึงตึกปุ๊บอะเรากระจายกันนอนเลยค่ะแบบอีกคนนอนโซฟาอีกคนนอนพื้น
นอนหลับทุกคนค่ะ
อีกคนนอนเก้าอี้นอนกันเต็ม
ว่า
เพราะว่าต้องนอนปิดปากเพราะปากหวอเพื่อนถ่ายรูปค่ะ
ไม่อัลบั้มเลยนะ
หนูมีเป็นอัลบั้มเลยค่ะอัลบั้มหลับเก่ง มีแต่หน้าเพื่อนหลับ